สวัสดีค่ะ เรามายำเห็ดกันนะคะ อันนี้เห็ดค่ะ เราก็มีหอมใหญ่ แล้วก็ผักเพอร์ชิเลียค่ะ นี่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็หอมนี่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ พริกบดนะคะ พริกแดงบดสำเร็จค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซอสที่เราปรุงไว้ แล้วเราจะมาผสมใหม่ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ อูลีอูเลียค่ะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีน้ำตาล เราจะมีผสมน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ไปในนี้เนาะ น้ำตาล พริก มะนาว แล้วเราก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันเพื่อไม่ให้มันแห้ง อุ้ย น้ำมันไม่ให้มันแห้งค่ะ โอ้ย เรากดแรงไปหน่อย น้ำมันนี้ไม่ให้มันแห้งนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไป แล้วก็น้ำซอสที่เราปรุงแล้วนะคะ นี่ กับใส่เกลือลงไปอีกนิดนึง นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็น้ำซอสที่เราจะยำเห็ดค่ะ สไตล์เราเองนะคะ ไม่ใช่สไตล์ไทยนะคะ ก็เราก็เทลงไป เทไปให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ใส่ผักเพอร์ชิเลียลงไปค่ะ เพอร์ชิเลียลงไป ใส่ผักเพอร์ชิเลียลงไปแล้วเราก็จะมายำ เราก็จะมาผสมให้เข้ากัน เราก็จะมาผสมให้เข้ากันอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปอีกนะคะ เพราะว่ามันจะแห้ง เรายำแบบสไตล์ของเราค่ะ สไตล์สวีเดนนะคะ ยำสไตล์สวีเดนค่ะ แบบนี้นะคะ มันแห้งเราก็จะใส่น้ำมันลงไปอีกนะคะ น้ำมันมะกอก ใส่น้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่พริก บดลงไปนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันอีก ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาชิม เราก็จะผสมแบบนี้นะคะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาชิมว่ารสชาติยำเห็ดของเราสไตล์เราเอง สไตล์ของเราครัวเราเองค่ะ สไตล์สวีเดนของเราเองนะคะ ก็จะออกมารสชาติแบบไหน ที่นี่เขาชอบกินยำเห็ดกันค่ะ ยำเห็ดสดแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามา test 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 เราต้องการอีกเกลือชูรส เอ้ยไม่มีชูรสนะคะ มีเกลือน้ำตาล ก็มะนาว แล้วก็ใส่พริกลงไปเพิ่ม เพื่อให้ได้รสชาติเผ็ดนิดๆ ฝรั่งชอบกินเผ็ดค่ะ วันนี้ตามนี้นะคะ สีสันก็เริ่มดีขึ้นละ ก็นี่ค่ะ สีสันเริ่มสวยงามแล้วค่ะ ยำเห็ดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะยำเห็ดค่ะหน้าตายำเห็ด เสร็จแล้วนะคะยำเห็ดของเรายำเห็ดของเราเสร็จแล้วค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ